โลกกำลังยืนอยู่บนปากเหว เปลวไฟแห่งความขัดแย้งกำลังลุกโชน จากทุ่งหิมะในยุโรปตะวันออก สู่ผืนทรายอันร้อนระอุในตะวันออกกลาง และเหนือระลอกคลื่นที่ตึงเครียดในมหาสมุทรแปซิฟิก ชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์แห่งมหาสงครามกำลังถูกนำมาต่อเข้าด้วยกัน ช้าๆ แต่ทว่ามั่นคง เราต่างเฝ้ามองด้วยความกังวล และตั้งคำถามว่า โลกกำลังจะเดินไปในทิศทางใด แต่จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า สัญญาณเตือนถึงมหันตภัยครั้งนี้ได้ถูกส่งมาถึงเราแล้ว ไม่ใช่จากห้องประชุมของผู้นำโลก ไม่ใช่จากนักวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน แต่จากชายผู้หนึ่งที่มีชีวิตอยู่เมื่อ ห้าร้อย ปีก่อน ชายผู้มีนามว่า มิเชล เดอนอตรดาม หรือที่โลกรู้จักกันในชื่อ นอสตราดามุส ผู้พยากรณ์ที่โด่งดังและลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ คำทำนายของเขาคือการมองเห็นอนาคตด้วยญาณวิเศษจริง หรือเป็นเพียงกระจกเงาที่สะท้อนความกลัวอันดำมืดที่สุดในใจของเราเอง ยินดีต้อนรับสู่ ถอดรหัสเงามืด แฟ้มลับรอบโลก วันนี้เราจะเปิดแฟ้มคดีที่เก่าแก่ที่สุด เพื่อถอดรหัสคำเตือนสุดท้ายของนอสตราดามุส รหัสพยากรณ์ถึงสงครามโลกครั้งที่สาม
ก่อนที่เราจะถอดรหัสคำทำนาย เราต้องเข้าใจผู้เขียนรหัสเสียก่อน นอสตราดามุสไม่ใช่โหรข้างถนน เขาเกิดในปีคศ หนึ่งพันห้าร้อยสาม ในฝรั่งเศส ในยุคที่โลกกำลังก้าวออกจากความมืดมิดของยุคกลาง เข้าสู่แสงสว่างแห่งยุคเรเนซองส์ เขาคือแพทย์ผู้ปราดเปรื่อง ที่ต่อสู้กับกาฬโรคที่พรากชีวิตภรรยาและลูกๆของเขาไป ความสูญเสียที่แสนสาหัสนี้เอง ที่อาจเป็นแรงผลักดันให้เขาพยายามที่จะหยั่งรู้และควบคุมโชคชะตา เขาไม่ได้อ่านดวงดาวเหมือนโหรทั่วไป แต่ตำนานเล่าว่า ในยามรัตติกาล เขาจะขังตัวเองอยู่ในห้องทำงานลับ จ้องมองลงไปในชามทองเหลืองที่บรรจุน้ำและสมุนไพร จนกระทั่งเข้าสู่สภาวะภวังค์ที่ซึ่งม่านกั้นระหว่างปัจจุบันและอนาคตได้เปิดออก สิ่งที่เขาเห็นถูกบันทึกไว้ในผลงานชิ้นเอก Les Prophéties หรือคำพยากรณ์ มันไม่ใช่การเขียนแบบร้อยแก้วธรรมดา แต่นอสตราดามุสได้เข้ารหัสวิสัยทัศน์ของเขาไว้ในรูปแบบของกลอนสี่บรรทัด หรือควอเทรนจำนวนเกือบ หนึ่งพัน บท และนี่คือปราการด่านแรกที่ทำให้การถอดรหัสเป็นเรื่องยากอย่างที่สุด เขาจงใจเขียนมันด้วยภาษาที่ผสมปนเปกัน ทั้งฝรั่งเศสโบราณ ลาติน กรีก และโปรวงซาน เต็มไปด้วยคำอุปมาอุปไมย คำย่อและการเล่นคำ ราวกับจงใจสร้างกุญแจที่ซับซ้อนที่สุด เพื่อให้คนในยุคหลังที่คู่ควรเท่านั้นที่จะไขปริศนาของมันได้ หลายคนเชื่อว่าเขาทำเช่นนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกกล่าวหาว่าเป็นพ่อมดและถูกศาสนจักรลงโทษ แต่บางคนเชื่อว่าเขากำลังท้าทายเรา คนในยุคอนาคตให้พิสูจน์สติปัญญาของเราเอง
ตลอดห้าศตวรรษที่ผ่านมา ผู้คนมากมายพยายามถอดรหัสบทกวีของเขา และสิ่งที่ทำให้ชื่อของนอสตราดามุสยังคงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ คือคำทำนายบางบทที่ดูเหมือนจะแม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อ กรณีศึกษาที่หนึ่ง การปฏิวัติฝรั่งเศส The French Revolution นอสตราดามุสเขียนไว้กว่า สองร้อย ปีก่อนเกิดเหตุการณ์ว่า จากประชากรผู้ถูกกดขี่ บทเพลง คำร้อง และข้อเรียกร้องจะดังขึ้น ในขณะที่เหล่าเจ้าชายและขุนนาง ถูกคุมขังอยู่ในคุก นี่จะเป็นการตอบรับจากสวรรค์ในอนาคต โดยเหล่าคนโง่ที่ไร้หัว Century หนึ่ง Quatrain สิบสี่ บทกวีนี้ถูกตีความว่าได้พยากรณ์ถึงการลุกฮือของประชาชนชาวฝรั่งเศส การจับกุมราชวงศ์บูบง และการปกครองของกลุ่มปฏิวัติที่ไร้ประสบการณ์ ได้อย่างน่าทึ่ง กรณีศึกษาที่สอง การผงาดของฮิตเลอร์ The Rise of Hitler แต่คำทำนายที่โด่งดังที่สุด และเป็นที่ถกเถียงมากที่สุดคือ บทที่กล่าวถึงปฏิปักษ์พระคริสต์หรือ Antichrist คนที่สอง จากส่วนลึกของยุโรปตะวันตก เด็กน้อยจักถือกำเนิดจากครอบครัวที่ยากจน ผู้ซึ่งด้วยลิ้นของเขาจะเกลี้ยกล่อมกองทัพที่ยิ่งใหญ่ ชื่อเสียงของเขาจะกระจรกระจายไปไกลถึงอาณาจักรแห่งบุรพาทิต Century สาม Quatrain สามสิบห้า และอีกบทหนึ่งที่ระบุว่า อสูรร้ายที่หิวโหยจะข้ามแม่น้ำ ส่วนที่ใหญ่กว่าของสนามรบจักอยู่ต้านฮิตเลอร์ Century สอง Quatrain ยี่สิบสี่ ผู้คนทั่วโลกต่างตกตะลึง เมื่อคำว่าฮิสเตอร์ ซึ่งเป็นชื่อโบราณของแม่น้ำดานูบในเยอรมันนี้ มีเสียงที่ใกล้เคียงกับนามของผู้นำเผด็จการฮิตเลอร์อย่างน่าประหลาดใจ และรายละเอียดอื่นๆ ก็ดูจะสอดคล้องกับการขึ้นสู่อำนาจของเขา แต่นี่คือจุดที่เราต้องเริ่มถอดรหัส ไม่ใช่แค่รับฟัง นักประวัติศาสตร์แย้งว่านอสตราดามุสอาจกำลังพูดถึงภูมิศาสตร์จริงๆ และเรากำลังอ่าน สิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ย้อนกลับไปในคำทำนายที่คลุมเครือ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า postdiction หรือการทำนายย้อนหลัง มันคือธรรมชาติของสมองมนุษย์ที่พยายามจะหารูปแบบในความโกลาหล ไม่ว่าคำทำนายในอดีตจะเป็นการมองเห็นอนาคตจริง หรือเป็นเพียงการตีความย้อนหลังที่สมบูรณ์แบบก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ มันได้สร้างความน่าเชื่อถือ และความน่าเกรงขามให้กับคำพยากรณ์อื่น ๆ ของเขา และเมื่อเราหันกลับมามองคำทำนายที่ยังไม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะคำทำนายเกี่ยวกับมหาสงคราม เราจึงไม่อาจเพิกเฉยต่อมันได้อย่างง่ายดายอีกต่อไป
ในบรรดาบทกวีเกือบพันบท มีหลายบทที่พูดถึงสงครามและความขัดแย้ง แต่มีบทหนึ่งที่นักตีความให้ความสนใจมากที่สุดในยุคของเรา สงครามครั้งใหญ่เจ็ดเดือน ผู้คนล้มตายจากความชั่วร้าย เมืองรูออง เอเวโร จะไม่ตกสู่เงื้อมมือกษัตริย์ Century ทู Quatrain สี่สิบหก คำว่าสงครามเจ็ดเดือน ถูกตีความว่าอาจเป็นระยะเวลาของสงครามโลกครั้งที่ สาม ที่อาจจะสั้นแต่รุนแรงอย่างยิ่งยวดด้วยอาวุธนิวเคลียร์ และเขายังได้ทิ้งรหัสและเงื่อนไขของการเกิดสงครามไว้ในบทอื่นๆ และในวันนี้ ชิ้นส่วนของรหัสเหล่านั้นกำลังปรากฏขึ้นพร้อมกันทั่วโลก ราวกับกำลังก่อตัวเป็นภาพที่น่าหวาดหวั่น นอสตราดามุสเขียนไว้ว่า แผ่นดินสลาฟจะขับขานบทเพลงแห่งสงคราม ในขณะที่เกาะของอังกฤษต้องทนทุกข์ การรุกรานจากบุรพาจะทำให้ฝรั่งเศสสั่นคลอน บทกวีนี้ถูกนำมาเชื่อมโยงโดยตรงกับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน สงครามบนแผ่นดินสลาฟที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไปทั่วยุโรป และเป็นความขัดแย้งที่ใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง นี่คือชนวนแรกที่ถูกจุดขึ้นแล้ว
เขาพยากรณ์ต่อไปว่า ในนครแห่งพระเจ้าจะเกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ พี่น้องสองคนจะแตกแยกกันเพราะความเชื่อ กำแพงเมืองจะพังทลายลงด้วยไฟและดาบ นครแห่งพระเจ้าถูกตีความเป็นเจรูซาเล็ม ศูนย์กลางของสามศาสนาที่สำคัญของโลก ความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์ที่ปะทุขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า คือรอยร้าวที่รอวันแตกหัก และอาจกลายเป็นสมรภูมิที่ดึงมหาอำนาจจากทั่วโลกเข้ามาพัวพัน ความตึงเครียดไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกตะวันตก นอสตราดามุสยังกล่าวถึงการเผชิญหน้าระหว่างสองมหาอำนาจ เหนือผืนน้ำอันกว้างใหญ่ นกอินทรีจะท้าทายพญามังกรสีเลือด เกาะแก่งจะสั่นสะเทือน ภาพนี้สะท้อนถึงการเผชิญหน้าทางทหารที่เพิ่มสูงขึ้น ระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีน เหนือน่านน้ำทะเลจีนใต้และช่องแคบไต้หวัน ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าเป็นจุดเปราะบางที่สุดที่จะก่อให้เกิดสงครามระดับโลกได้ และแม้แต่ใกล้ตัวเรา บนผืนแผ่นดินสุวรรณภูมิ รอยร้าวเก่าๆ จากความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ระหว่างไทยและกัมพูชา ก็พร้อมที่จะปริแตกได้ทุกเมื่อ นอสตราดามุสเคยพยากรณ์ถึง สงครามระหว่างพี่น้องที่เคยดื่มน้ำร่วมสาบาน ความขัดแย้งจะเกิดจากหินเก่าและดินแดน เลือดจะนองสองฝั่งแม่น้ำ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า หินเก่าที่ว่านี้ คือปราสาทหินโบราณตามแนวชายแดน และความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องระดับท้องถิ่น อาจถูกใช้เป็นตัวแทน หรือสนามรบตัวแทน หรือ proxy war ของมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลัง และกลายเป็นหนึ่งในชนวนที่ลุกลามไปสู่สงครามที่ใหญ่กว่า ทุกชิ้นส่วนกำลังต่อกันเป็นภาพ แต่ยังขาดอีกหนึ่งชิ้น ชิ้นที่สำคัญที่สุด นอสตราดามุสทำนายถึงปฏิปักษ์พระคริสต์คนที่สาม The Third Antichrist ผู้ที่จะเป็นผู้จุดชนวนมหาสงครามครั้งสุดท้าย สองคนแรกคือ นโปเลียนและฮิตเลอร์ แล้วคนที่สามคือใคร เขาให้รหัสไว้ในชื่อมาบุส หรือมาบัส มาบุสจะตายในไม่ช้า แล้วจะตามมาด้วยการทำลายล้างผู้คนและสัตว์อย่างน่าสยดสยอง การล้างแค้นจะปรากฏให้เห็นจากร้อยมือ ความกระหายและความอดอยาก เมื่อดาวหางโคจรผ่าน นักถอดรหัสพยายามเชื่อมโยงชื่อมาบุสกับบุคคลมากมาย บางคนนำตัวอักษรไปสลับกับชื่อซัดดามฮุเซน บางคนเชื่อมโยงกับโอบามา โดยอ่านจากหลังมาหน้า หรือแม้แต่ผู้นำคนปัจจุบัน แต่ก็ยังไม่มีใครที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ หรือว่ามาบุสไม่ใช่บุคคล แต่เป็นอุดมการณ์ อาจจะเป็น Marxism หรือ Business สัญลักษณ์ของความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ทางการเมือง หรือความโลภในระบบทุนนิยม หรือน่ากลัวกว่านั้น มันอาจจะเป็น เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence สิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ที่มนุษย์สร้างขึ้น และจะนำมาซึ่งการทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ในที่สุดนั่นเอง
เราได้เดินทางผ่านบทกวีที่มืดมน ได้ลากเส้นเชื่อมโยงความขัดแย้งจากทั่วทุกมุมโลก และได้พยายามตามหาตัวตนของมาบัส ผู้จุดชนวนสงคราม ภาพของมหาสงครามครั้งที่สามดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเป็นโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว และเราทำได้เพียงเฝ้ารอให้มันเกิดขึ้น แต่ถึงเวลาแล้วที่เราต้องถอยออกมาหนึ่งก้าว ปิดหนังสือคำพยากรณ์ลงชั่วคราว แล้วถอดรหัสการถอดรหัสของเราเอง ด้วยสายตาที่ปราศจากอคติ ความจริงก็คือคำทำนายของนอสตราดามุสนั้น คลุมเครืออย่างถึงที่สุด บทกวีของเขาไม่มีการระบุวันเวลาที่แน่ชัด เขาใช้คำที่เป็นสัญลักษณ์ ซึ่งสามารถตีความได้ร้อยแปดพันเก้าคำว่าพี่น้องอาจหมายถึงประเทศเพื่อนบ้าน หรืออาจหมายถึงคนในชาติเดียวกันคำว่าบุรพาทิตอาจหมายถึงจีน ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ตะวันออกกลาง บทกวีของเขาจึงเปรียบเสมือนเสื้อฟรีไซส์ที่สามารถนำไปสวมให้กับเหตุการณ์ใด ๆ ในประวัติศาสตร์ก็ได้ เราเห็นภาพสงครามในยูเครน แล้วเราก็ไปหาบทกวีที่พูดถึงแดนเหนือ เราเห็นความขัดแย้งในตะวันออกกลาง แล้วเราก็ไปหาบทกวีที่พูดถึงนครศักดิ์สิทธิ์ มันคือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า confirmation bias หรืออคติเพื่อยืนยัน ที่สมองของเราจะมองหาแต่ข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อที่เรามีอยู่แล้ว และเพิกเฉยต่อข้อมูลอีกนับพันนับหมื่นชิ้นที่ขัดแย้งกับมัน ในมุมมองนี้ นอสตราดามุสอาจไม่ใช่ผู้มองเห็นอนาคต แต่เขาคือปรมาจารย์แห่งความคลุมเครือ และเป็นนักจิตวิทยาผู้ยิ่งใหญ่ เขาไม่ได้มองเห็นอนาคต เขาอาจจะแค่มองเห็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความละโมบ ความหวาดระแวง และการแสวงหาอำนาจ เขาเห็นว่า ประวัติศาสตร์มักจะซ้ำรอยเดิมเสมอ สงครามเกิดขึ้น อาณาจักรล่มสลาย ผู้นำที่โหดร้ายถือกำเนิดขึ้น เขาจึงเขียนถึงรูปแบบเหล่านี้ โดยไม่จำเป็นต้องระบุว่ามันจะเกิดขึ้นกับใคร หรือเมื่อไหร่ เพราะเขารู้ดีว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
มนุษย์ก็จะหาทางทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งจนได้ และนี่คือบทสรุปที่น่ากลัวที่สุดของการถอดรหัสในวันนี้ คำทำนายเรื่องสงครามโลกครั้งที่สามอาจไม่ได้น่ากลัวเพราะความแม่นยำของมัน แต่มันน่ากลัวเพราะมนุษย์เรากำลังทำให้คำทำนายนั้นเป็นจริงขึ้นมาทุกขณะจิต เราวิ่งเข้าหาสงคราม ไม่ใช่เพราะโชคชะตาที่ถูกลิขิตไว้โดยโหรโบราณ แต่เพราะการกระทำและการตัดสินใจของเราเองในปัจจุบัน ดังนั้น มรดกที่แท้จริงของนอสตราดามุส อาจไม่ใช่คำพยากรณ์ที่เราต้องนั่งรอให้มันเกิดขึ้น แต่มันคือคำเตือนสุดท้าย คือเสียงสะท้อนจากอดีตที่ก้องดังมานานกว่า ห้าร้อย ปี ที่ส่งมาเพื่อท้าทายสติปัญญาและมโนธรรมของเราคนในยุคปัจจุบัน มันท้าทายให้เรามองความขัดแย้งตรงหน้าแล้วถามตัวเองว่า เราจะเลือกเดินซ้ำรอยประวัติศาสตร์ หรือเราจะเลือกที่จะเขียนอนาคตของเราขึ้นมาใหม่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และคุณล่ะครับ หลังจากได้ถอดรหัสไปกับเราในวันนี้ คุณเชื่อว่า สงครามโลกครั้งที่ สาม จะเกิดขึ้นจริงตามคำทำนาย หรือมนุษย์จะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง และหากคุณชื่นชอบการดำดิ่งสู่ปริศนาดำมืดในแฟ้มลับรอบโลกเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามจ้องถอดรหัสเงามืด Dark Decode เพื่อไม่ให้พลาดการถอดรหัสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ